อ้าว สวัสดีครับ กลับมา
พบกันอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับ วันนี้ได้นำเอาพระยี่ห้า
พุทธศตวรรษนะครับมามีใบเซอร์รับรองทุกองค์นะครับพระชุดนี้นะครับพระชุดนี้ ชุดที่เห็นอยู่เป็นลายสรุนะครับ ลายสรุ มีใบเซอร์รับรองทุกองค์นะครับ ผมนำใบเซอร์มาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันถ้าใครสนใจก็หลังไมค์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ติดต่อเบอร์ไลน์ได้นะครับ เบอร์นี้ครับ โทรหลังไมค์ได้นะครับ เอามาชมพระที่ว่าพุทธศตวรรษนะครับ ผมไม่ได้ขยายใหญ่นะ ผมถ่ายให้ดูว่าเป็นพระแท้ที่ออกใบเซอร์มาแล้วนะสาย สแกนได้กล้องจุลทรรศน์แล้วนะครับ สแกนได้กล้องจุลทรรศน์แล้วรับรองแล้วมีพระแท้เปอร์เซ็นต์ของ ไอ้ ส่วนผสมเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ต้องบรรยายนะครับ ดูที่ใบเซอร์ก็รู้นะครับ นี่ยี่ห้าพุทธศตวรรษชุดนี้ทุกองค์นะครับ ที่ผมนำมาลงเกือบยี่สิบองค์นะครับ นี่ครับจะขึ้นมาทีละองค์ละองค์นะครับ เห็นหรือเปล่าถ้าเปอร์เซอร์ผสมอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ตัวหนังสือปิดอยู่นะครับ ตัวหนังสือปิดอยู่มองไม่เห็น แต่แต่ละองค์จะมีใบเซอร์ของแต่ละองค์ของ องค์เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ หลังไมค์นะครับ หลังไมค์ได้เลยนะ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง พระแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ พระชุดนี้ชุบทองมานะครับ ที่สีทองทองนะชุบทอง ส่วนผสมผสมทองทองคำไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นพระแท้มวลสารผสมได้เช็คมาเรียบร้อยนะครับ เช็คได้กล้องโทรทัศน์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มองเห็นอยู่ทุกองค์แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดติด แชร์และกดติดตาม ถ้าสนใจก็หลังไมค์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ครับ ชุดนี้งามนะครับ เป็นผ้าลายสรุนะครับ ลายสรุ เก่ามากนะครับพออยู่ในกรอบฝังเพชรทั้งหมดทุกองค์นะครับ อยู่ในกรอบฝังเพชรทุกองค์นะครับ กรอบฝังเพชร ครับที่เห็นอยู่นะครับ ทุกองค์นะครับ แต่ลายสรุสวยงามเป็นพระแท้ทุกองค์นะครับ พระชุดนี้ผมตามเก็บครับ ยี่ห้าพุทธศตวรรษนะครับ ตามเก็บพุทธคุณในเหลือ นั่นเลยครับ เรื่องคงประพันธ์เมตตามหานิยมพิธีใหญ่พิธีหลวงนะครับ พิธีหลวงเมื่อ สองพันห้าร้อย นะสร้างไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับเป็นๆทุกท่านนะครับ ขอ ฝากครับดูพระนะครับ ถ้าอยากได้เก็บไว้บูชาพุทธคุณแน่นอนนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับ